นิโจนะครับสวัสดีครับนี่ครับโอ้เรา มาดูการย่างเอ่อนึ่งปูนะฮะ สำหรับปูม้านะครับนี่เพิ่งจะได้มานะฮะ นี่ครับขั้นตอนแรกก็เอามามาล้างก่อนนะฮะนี่ครับ ยังเป็นๆอยู่เลยนะฮะ ก็นี้จะเป็นวิธีการที่ การทำของที่จันทิมารีสอร์ทเขานะฮะก็คือ นี่ครับ ขั้นตอนแรกเอามาล้างน้ำ ทะเลออกก่อนนะฮะสำหรับปูที่จะไปนึ่งนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะสัก ห้าโลได้นะครับเนี่ยครับ พอล้างน้ำเค็มออกเสร็จก็จะเอามาทำการนึ่งนะฮะ อันนี้มันเป็นปูที่ยัง มีชีวิตอยู่นะฮะนี่ครับ บางตัวก็ยังดิ้นอยู่นะฮะ ถ้าตัวใหญ่นะครับตัวไหนนะ นี่ครับยังดิ้นอยู่เลยนะ จะเป็นปูม้าสีน้ำเงินนะครับ
อ่าทีนี้ก็จะนึ่งแล้ว
อ่าขั้นตอนต่อไปก็ เอาแล้วนั่นตัวนึงทำไม ต้องเอาก่อนมันสุกไม่สุกอ่ะมันคนละชุดกัน ครับ
เดี๋ยวก็เอาแป๊บเดียว เอาจานมาใส่
อ๋อขั้นตอนต่อมาก็ โอ้นึ่งสดๆเลยครับ
ว่า
ก็ ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วดิ้น โอ้ นี่ไม่ถือว่าเป็นการทารุณ สัตว์นะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารของมนุษย์นะครับนี่ครับก็นี่ครับใส่ไปอย่างนี้เลยฮะ แม่ครัวเราค่อนข้างโหดนะฮะยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับ พอใส่แล้วก็จะเซลล์มันยังไม่ตายก็จะดิ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ระวังน้ำนะครับน้ำระวังข้างล่างน้ำเยอะไหมเดี๋ยวจะ แห้งก็ไม่ได้ นี่ครับบุกถึงครัวเลยนะฮะโอ้โห นี่เป็นการ ถ่ายทำแบบสดๆนะครับสำหรับการนึ่งปูนะฮะที่อื่นเขาไม่ให้ถ่ายแบบนี้นะครับ สำหรับที่นี่เขาอนุญาตให้ถ่ายได้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ โอเคขั้นตอนต่อมาก็ปิดฝานะครับรอให้มัน สุกนะครับ จะดูยังไงว่าปูสุกนะฮะก็เป็นสีแบบนี้นะฮะ นี่ครับสีก็จะออกแดงๆแบบนี้นะฮะ ก็ มันจะออกสีแดงนะครับแล้วก็ข้างในก็จะ เป็นเนื้อแน่นๆนะฮะแข็งๆนะฮะ นี่น้องเอาตักสักถ้วยเล็กๆให้หน่อยดิกิน ใส่ถ้วยใส่ถ้วยอ่ะ เดี๋ยวSunitJoจะลองไปชิมดูนะครับว่า ปูช่วงเดือนสิบสองรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคนะครับ SunitJo นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ